สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำเต้าหู้ผัดพริกเกลือค่ะ อันนี้เป็นเต้าหู้ไข่นะคะเป็นเต้าหู้ไข่ของ CP นะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่การก็ขอสับกระเทียมก่อนเลยค่ะ วันนี้พี่การใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะกลีบเขาจะใหญ่นะคะ เราใช้สับกระเทียมนะคะ วันนี้กระเทียมพี่การจะใช้ประมาณ10ถึง20ถึง15กลีบนะคะ ก็ประมาณ4ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นพริกขี้หนูค่ะ เขียวแดงนะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์จินดาค่ะ เม็ดเขาจะใหญ่นะคะ เราก็หั่นหนาๆชิ้นโตๆนะคะ ค่ะ ก็ประมาณร่วมๆ10 เม็ดนะคะ กะๆเอานะคะ วันนี้พี่การจะใช้เป็นเต้าหู้ไข่นะคะ เป็นเต้าหู้ไข่ แล้วเวลาหั่นเนี่ยพี่การจะหั่นเป็น เล็กๆคล้ายๆสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ เราเอาออกมาจากถุงนะคะแล้วเราก็มาหั่น นะคะ ก้อนหนึ่งก็จะเป็นแบ่งเป็นท่อนเป็นสัก6ท่อนเล็กๆแล้วก็เป็นซอยจากท่อนแล้วก็หั่นเป็น4นะคะเป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปชุบกับแป้งทอดกรอบนะคะ ไปคลุกกับแป้งทอดกรอบแล้วก็ค่อยทอด นะคะ ต่อไปนะคะเราก็ไปดูเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ ที่สำหรับจะทำเต้าหู้ผัดพริกเกลือนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นเต้าหู้ไข่ค่ะนะคะ1แพ็คก็ประมาณ 4-5 ก้อนนะคะ แล้วก็ใช้เป็นแป้งทอดกรอบค่ะ ยี่ห้ออันไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ กระเทียมสับนะคะ1ถ้วยนะคะ ตามด้วยนะคะพริกเขียวแดงของจินดาค่ะ ประมาณสัก10เม็ดนะคะ กะกะเอานะคะ เกลือสักหยิบมือนึงนะคะ ก็เป็นประมาณสัก1/4ช้อนชานะคะ นิดหน่อยพอ น้ำตาลก็ครึ่งช้อนชาค่ะ ตัดด้วยผงปรุงรสนะคะครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่อย่างละนิดละหน่อยนะคะหวานปลาแรมปลาแรมนะคะ ต่อไปนะคะเราก็เอาน้ำมันใส่กระทะค่ะ อันนี้จะใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ เพื่อนๆ เป็นน้ำมันปาล์มนะคะ เพื่อนๆใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ถ้าเป็นยี่ห้อถ้าเป็นปาล์มเนี่ยก็จะดีสำหรับการทอดนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เอาเต้าหู้ไข่ที่คลุกแป้งนะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ ลงทอดค่ะ เวลาเรา คลุกกับแป้งนะคะ เราก็เอาเต้าหู้คลุกแล้วก็ใช้กระชอนก็ได้เขย่าเขย่าให้ผงแป้งเขาออกนิดหน่อยนะคะให้แค่ติดพอค่ะแล้วเราก็ลงทอดได้เลย ตอนแรกเราก็เปิดแก๊สเนี่ยใช้ไฟแรงก่อนพอเราลงทอดแล้วก็หรี่เป็นไฟกลางค่ะ ทอดให้สุกเหลืองนะคะ พี่การมีสูตรเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆไปลองทำดูนะคะเมนูง่ายๆแต่รับรองว่าอร่อยนะคะ กรอบๆนุ่มๆ ถ้าทานร้อนๆนะคะจะอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะ ก็เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็เอาน้ำมันใส่กระทะนิดนึง ตามด้วยกระเทียมนะคะที่เราสับไว้เมื่อครู่นะคะ อันนี้เราจะผัดกระเทียมให้สุกนะคะ ไม่เหลืองหอมนะคะให้สุกค่ะ พอใกล้ๆสุกแล้วเนี่ยเราก็ จะเอาพริกขี้หนูจินดาที่เราสับไว้เมื่อครู่เนี่ยค่ะ ที่หั่นหยาบนะคะลงผัดค่ะ อันนี้เราให้กระเทียมสุกก่อนนะคะ ถ้าเราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยเนี่ยผัดแป๊บเดียวเองค่ะเพื่อนๆแล้วก็ใส่กระ พริกลงไปนะคะขั้นตอนนี้เราจะผัดเร็วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพริกเขาจะเหี่ยวสีไม่สวย แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ค่อยๆใส่นะลองชิมดูก่อนนะคะรสชาติก็จะหวานๆเค็มๆเผ็ดๆนะคะปร่อมแปร่มนะคะ ถ้ารสยังไม่ถูกใจก็สามารถเพิ่มเติมได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้ารสถูกใจแล้วก็เทเต้าหู้ลงไปคลุกเลยค่ะ วันนี้สมาชิกของพี่การ ค่อนข้างหลายคนนะคะพี่การก็เลยจัดหนักเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หวานปร่อมแปร่มเค็มๆนิดๆเผ็ดหน่อยๆอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแค่นี้นะคะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆทานเป็นกับแกล้มก็ได้หรือจะเป็นกับข้าวก็ได้นะคะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะเต้าหู้ผัดพริกเกลือของพี่การน่าทานไหมคะเพื่อนๆไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ